เพิ่งเลยมา3 อันเลยมั้งเนี่ย แต่ละห้อง แต่ละมือแต่ละเดย์ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้
กดอะไร
หาค่า x กับ y ยังไม่เห็นเลย x กับ y อยู่ที่ไหน
886R VR headset USB เสียบ3อัน x บวก y เท่ากับเท่าไหร่ x กับ y คืออะไร
นั่นน่ะสิคำถามเดียวกันเลยจานแล้ว x บวก y อยู่ไหน
Insert disk A
Paper
82 B 2 4 D เหรอ นี่เนี่ย เย้กำลังรอโหลดอยู่
มันบอกว่าไม่ได้ตะกี้อะ
This okay
มันได้ได้ไง
Insert backup ได้เลย นี่คือ
Backup คืออะไร
E มี F ไหม
มันทำอะไรอ่ะ
ต้องหา F B 8 D มั้ง
Insert D ใส่ตรงนี้ไหม
รู้ได้ไง
ก็มันตรงนี้มันเขียนเอาไว้ไอเนี่ย
A B C D
ทุกคนตรงนี้
ชานเขาเสียบให้แล้วชานเอาไปจัดเรียงได้ปะ
ได้
อ๋อ ไม่แน่ใจว่าเรียงอย่างไรนิดนึงนะ
รู้ได้ไงว่าอันดับมันต้องเป็น F B X
เนี่ยมันเขียนอยู่ตรงเนี้ยในใบเนี้ย เนี่ยใบที่พื้นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะไปไหนวะฮะขอดูหน่อย
จะดูไม่เป็นอยู่ดี
ไม่เห็น เอาวางดิเดี๋ยวดูด้วย เสียบไว้แล้วชานไปเรียง ดูหน่อย
อ้าว
ขอบคุณจ้า
E F นี่ไง เจอแล้ว
Back up for ส่งอ๋อ
ปึ๊บเรียบร้อย
เย่ เย่ไหม
เจแหละ
ไม่ขอดูใบนั้นนะ
ได้จ้ะ ใบนี้ใช่ไหม
โอ้อะไรเนี่ย
เย่
binary tree อีกแล้ว
ใบหายไปไหนแล้ว
ก็วางไว้ที่พื้นนะ
อยู่ในตัวแล้ว ขอหน่อยอยากดูด้วย
เขาให้ใครสักคนไปแล้วอะไม่มีที่เขา
ไม่มีอยู่ในตัวเราถืออยู่มือขวา
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นอักษร A ถึง Z ไม่มีอะไร
เอาละ
ใบน่าจะอยู่ที่ชานไม่อยู่ที่เขา
ไม่มีอะไรในตัวเลย
ใบหายไปแล้วฮะ
หายไปแล้วเอาเถอะ
อะไรอ่ะ
ที่โยนไปตรงเนี้ย โอ้เพลิน เปิดดิ เก็บ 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 ไป Panel removal
A C F เหรอ
Panel remove ป้า ใช้อย่างใด
มันมี USB ป่ะเมื่อกี้ที่ได้มา
หาไปไหม ไม่มีมีแต่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่
มีใครได้ใช้ไวรัสไปหรือยังอ่ะ
ยัง
อยาก
นี่ฉันแก้ตรงไหนอยู่อะ
ใช้ไวรัสอยู่ A C F E
ดูด้วย
D แล้วก็ B อ่ะ มันกดยังไง ก็ได้6อัน ให้ทุกคนมากดตรงนี้ให้หน่อยดิอันเนี้ยไอ้ข้างล่างตรงไข่ฮะ
<laughs> จัดการให้อยู่ตรงไข่ฮะแล้วฮะก็กดเถอะ
กด A กด C
อะไร อืม C
กด F อย่า เพิ่ง Enter A C F E แล้วก็
A B F
D แล้วก็ B แล้วก็ Enter
อ่านแล้วคืออะไร
คือมันบอกว่าไวรัสมันวิ่งตามเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะระเบิด ก็เลยรอดูว่ามันระเบิดได้แต่มันกำลังระเบิดอยู่มันก็มีไวรัสวิ่งตามไปลำดับไปตัวอักษร
สีแดงๆอ่ะนะ
ใช่ แต่มันได้อะไรออกมา
ใช่อะไร
ไม่รู้อะ
ได้แฟลชไดรฟ์ เอาไปเสียตรงนี้ต้องใช้แฟลชไดรฟ์สามอัน
เอ แค่นี้ดิไบนารี่ทีนี่คืออะไรวะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ๋ออันนี้ คือ อันนี้ เป็นนี้ แผ่นด้านที่สองได้แล้ว
โคตรเท่
สุดท้าย x บวก y คือเท่าไหร่แล้วเป็นไงว่า x กับ y คือ
X อยู่นี่ X อยู่ที่พื้นอะ
นี่ก็ y ปะ
X X คือ F
y คือ a เหรอ
อืม
แล้ว คือเท่าไหร่
เลข <laughs> เลขอะไรล่ะ
<laughs> สมมุติว่า a คือ1 f ก็คือ6ปะลอง6 1 ไหม6
อ่ะ
1ได้7ไหมลอง7นะ
อ่ะ7
แต่มันเป็นคูณไหม
เอาคูณเหรอ ไม่6เลยอะ
ก็ผิดอยู่ดี เขามีกระดาษใบนี้
กาดอะไรเหรอ
มัน <laughs> A ถึง Z แต่ไม่รู้ว่าเอาไปอะไรไปใช้ได้ไหม
อ๋อ ก็เหมือนเดิมนี่1กับ6เนี่ย
มันอาจจะต้องเอาอะไรสักอย่างรวมกับกระดาษก่อนถึงจะ
ไม่ก็ x คูณ y ไม่เกี่ยวกับ a b x ตัวที่เท่าไหร่24คูณ25เท่าไหร่ตามนั้น
อ่ะ
24คูณ25ได้ 600
600
600
ใช่
อ้าว
บทใจบทใจไม่งั้นมันจะมี x กับ y ที่พื้นทำไม
นั่นเด
ต้องมีเหตุผล
F
อาจจะต้องยืนไกลๆเผื่อจะเห็นเลขว่ามัน โอ้โห
ตัว b เลยเปล่า2คูณ6 12ใช่
เอชัดๆงงจะรู้ได้แน่ฟ้า แบบนะทุกคนเขามีสิ่งเขามีหลายอย่างอยู่นะที่พื้นที่มือ
อ้าวมีอะไรอีกอะ
วางไหมเนี่ย
แต่ไม่รู้อ่ะวางเทป ปอกเปล่าๆวางให้ทุกอย่างแล้วแบตเตอรี่อ่ะ
แบตเตอรี่เสียบข้างล่างได้ไหม
ปอก รีมูฟลองดิ
ตรงพื้นนะ
เขาหยิบมาใส่ดูนะ ไม่ได้เล็กมากเลย <laughs> ทำไงนะ
Panel Remover เหรอ ได้ใช้ยังอะ
ยังค่ะ ติดกับกระจกได้บัว
ไปพยายามอยู่แต่ติดอะไรไม่ได้เลย
เนี่ยฝั่งนี้ปะ unbreakable glass protection ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วใส่แบตเตอรี่ตรงไหนเนี่ย หาที่ใส่แบตอยู่เนี่ย
ตรงกลางได้ปะ
ไม่ได้อะเล็กมากเลยแบบแบตเตอรี่ไหลลงไปในรูเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ยังค่ะ ก็ดีเพชร
นี่ไง แล้วก็กด
ก็แบบนี้แหละ
แล้วก็กดแล้วก็ดึง
เฮ้ยชาญสุดยอด
นี่ แล้วก็ซ่อม
ชาญเขามีเทปใช่
นี่
แล้วเขาจะใส่แบตเตอรี่ลงไป
อะไร
ได้ยังโอ้
x คือ50
Y คือ
y คือ74ใช่หรอวะใช่
ไหนเขาดูให้
คูณกันได้
A คือ
3,570
อ่ะ X คือ30ไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ30เหรอ
อืม
30คือ2,220เลย ฉันคิดได้ผิดเหรอ
ไม่งงนะ X คือ ต้องยืนตรง X ใช่ไหมถึงจะเห็น
ใช่10
X คือ50เออถูกแล้วนี่หว่า
กับ74ก็
Y คือ
3700ถูกแล้วไหมเหรอ
โอเค
เอ้า
โอเค
เย่
แบตเตอรี่ใส่ VR นี่แหละ
ไหน เอาวางเลย
วางพื้นให้ค่ะอ่ะ เขาไม่สามารถคอมไบได้จอยไม่รู้กดปุ่มไหนคอมไบ
เอออะไรอ่ะทำยังไงอยากรู้ด้วย ตะกี้ทำอะไร
ชันใส่ได้ไหม เ
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ยังไม่จบ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่คือเกมไอ้นั่นแน่เลยเกมเลื่อนบล็อกเดี๋ยวนะ ชืบชืบชืบ ชืบนี่ผ่านแล้วหนึ่ง
ฮะถ้าอุ่นไส้กรอกนานแค่ไหน
2 นาที หรือไม่ก็หนึ่งครึ่ง มันเย็นที่ซอสนะ
อ๋อ อ๋อไอเกมนี้
ใช่เกมที่เรารัก
Unlock
คือ
เล่นในมือถือ เลื่อนไป
จบแล้ว เร็วจัง
ยัง
นี่อะไร
อันนี้เกมใหม่แป๊บนึงนะขอดูก่อน
เลเซอร์ ยิงเลเซอร์เหรอ
อ๋อไอเกมสะท้อนเนี่ยสะท้อนเอาให้มันเข้ารูปะ
เข้ารูไหนอะ
รูนี่รูแดงเนี่ย
แดงคือแดงเหรอแล้วฟ้าคือฟ้าเหรอเขียวไปไหนอะ
ไม่ใช่เหรอ ฟ้าคือฟ้า เขียวคือฟ้าปะ
เดี๋ยว
เนี่ย แล้วฟ้าคือฟ้าเขียวคือ เนี่ยคือเขียวนี่
หรืออะไรอะ
นี่เขียวคือเหลืองเขียวคือเหลือง
ใช่
เอ๊ะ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 
เขียวยัง
นี่แดงคืออะไร
ไม่ โอ้เอออะแดงถูกละแต่ไม่เข้ารูนะ โอเคเขียวอะ เขาอยากหมุนเขียวนิดนึง ไม่ได้แล้วอะ
นี่ไงเขียวได้แล้ว
ได้แล้ว
ไวแท้
มาทุกคน
นี่ที่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่อะไรอะ โออินไลน์
ต่อแถวเป็นสี่คนเหรอ
เฮ้ยแล้วมันจะแย่งกันทำไมล่ะ
ไม่ใช่
ฮะ ทุกคน
นี่เลย
โอเอ็กอะ
บิงโกใครสี่ก่อนชนะไม่เหรอ เราเป็น X หรือมันเป็น O
อ๋อเราเป็น X
เราเป็น O เหรอ
อ๋อนั่นบอทอะ
บอดดิเราต้องชนะบอด
เล่นกับบอท
ทำไมเหมือนมันจะชนะเลยวะ
เนี่ยชนะ
เย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิชเวอร์
เออ
เกมสุดจะหาทำ <laughs>
จบจ้า
จบแล้ว
สุดยอดได้ถ้วยด้วย
เย
<laughs> พอใจไหม้ชาน
<laughs>
เมื่อกี้เปิดแบตเตอรี่ยังไง
หนุกไหม